ใหม่ Dutch Mill โฟร์ in วัน สูตรลดน้ำตาลลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
คุณเฟิร์สคะ ขอขอคุยด้วยได้ไหม
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าเดี๋ยวผมต้องไปไลฟ์ TikTok แล้วอะครับคือถ้าแบบคุณสงสัยอะไรเดี๋ยวผมส่งให้พีทีดูแลต่อนะครับ
คุณเฟิร์สไม่อยากรู้หรอคะ ว่าที่คุณเบสเขาหายไปบ่อยๆ เขาไปทำอะไร
อ้าวลงเฟิร์สไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ แต่ late แล้วอะพี่เบนไลฟ์คนเดียวก่อนได้ปะ
เอางั้นก่อนก็ได้
พี่มา พร้อมนะพร้อมไหมมา สามสอง
อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวมาทักทายกันอย่างเป็นทางการก่อนละกันเนาะ มีคนเข้ามาเยอะหรือยังคะ
เข้ามาเรื่อยๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเบสจะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมาก นั่นก็คือ วิธีไหนลดไขมันได้ดีที่สุด อุ้ย พี่เฟิร์สมาแล้ว งั้นเรามาทำโทษคนมาสายด้วยการให้ตอบคำถามแรกเลยดีกว่า วิธีไหนคะเตงที่ลดไขมันได้ดีที่สุด
เรียบร้อยดีนะ
ค่ะพี่บอส
ก็ไม่กินอาหารแคลอรี่สูงแต่ที่เต็งทำไง
แน่ เดี๋ยวนี้นี่รู้จักเล่นมุกเนาะ
ไม่ได้เล่นมุก เขารู้นะว่าเต็งชอบกินในนี่บ่อยๆอ่ะ
ฉันเจอที่ท้ายรถคุณเบสนะคะ
คู่รักไอดอลสายคลีนจบเห่แน่ ถ้าคนรู้ว่าไอดอลของเขาเนี่ยไม่ได้กินแค่อกไก่ปั่นแต่แอบมากินทุเรียนทุกคืน
บ้าน่ะ เขาเนี่ยนะชอบกินทุเรียน
นั่นไง ว่าเราว่าทำไมได้กลิ่นทุเรียนในนี้บ่อยๆอ่ะ เต็งทั้งใช้น้ำหอมทั้งฉีดอโรมาในคลาสอ่ะ
เออ เขาโคตรชอบกินทุเรียนเลย แล้วก็โคตรเกลียดอกไก่ปั่นด้วย ก็เพราะว่าเขาชอบกินอาหารที่มีแคลอรี่สูงๆ เขาก็เลยต้องมา burn ออกไง มันไม่ได้หรอ แค่นี้ ไม่เรียกว่าเขาเป็นสายสุขภาพหรอ
เต็งทำเขาเสียความรู้สึกมากนะ
เขารู้ ว่าถ้าวันหนึ่งเตงรู้อะ เตงจะรับเขาไม่ได้ เราคงจบกันแค่นี้เนาะ
เฮ้ย เดี๋ยว ฟังกันให้จบก่อนดิ ที่เขาโกรธอะ เพราะว่าเขารู้เรื่องนี้จากคนอื่น ไม่ใช่จากปากเธอเอง
หมายความว่าไงอะ นี่เตงไม่ได้โกรธเขาเหรอ
แวบแรกก็โกรธแหละ ยอมรับ แต่ว่ามีคนช่วยเตือนสติเขา ให้เข้าใจเต็งบ้างอะ
ฉันบอกให้เธอเอาทุเรียนไปให้ แต่เธอไปพูดอะไร
หนูก็แค่พูด ในสิ่งที่หนูคิด
ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับผมอะ นี่มันผิดกับสโลแกนของเราหมดเลยอะ
ที่เขาทำก็เพราะ คุณเบสเขารักคุณมากไงคะ แอบกินทุเรียนบนรถ ไม่แฮปปี้หรอกนะคะ
คนเราจะรักกันน่ะ มันต้องเป็นความสบายใจของกันและกันไม่ใช่เหรอคะ
คุณนะเตง
อืม ที่ผ่านมา เต็งลำบากมากเลยใช่ไหม ที่ต้องคอยทำอะไรหลบๆซ่อนๆอ่ะ เพื่อให้เขาสบายใจ ต่อจากนี้ไม่ต้องแล้วนะ เป็นตัวเองได้เต็มที่เลย
ขอโทษนะเตง
เขาเป็นคู่รักที่โคตร perfect เขาไม่ควรเลิกกันด้วยเรื่องแค่นี้
แต่มันเป็นงานของเรา
ก็หนูไม่เห็นด้วยอ่ะ
ดี ในเมื่อเธอแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานไม่ได้ เธอก็ไม่สมควรทำงานนี้ต่อ
เตงมาปาของเขาทิ้งทำไม
ก็เขาเคยบอกเต็งแล้วว่าเขาไม่ชอบกลิ่นอโรมา
กลิ่นอโรมามันก็ยังดีกว่ากลิ่นเหงื่อพวกเตงปะเคยดมมันเองดูบ้างไหมว่ามันเหม็นแค่ไหน
เฮ้ย นี่บูลลี่เหรอกินเหงื่อพวกฉันมันทำไมอ่ะ ก็ดีกว่ากลิ่นทุเรียนที่แกกินป่ะเหม็นชิบหาย
กลิ่นทุเรียนก็ยังดีกว่ากลิ่นอกไก่ปั่นเน่าปะยังไม่เอาสีเสื้อที่โคตรจะแสบตาอีกนะ
ทำไมอ่ะสีนี้เข้ากับธีมฟิตเนสจะตายไม่เหมือนพวกแกหรอกแต่งตัวอะไรไม่รู้สี่ชุดนะแทบจะกลืนไปกับสีเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างนึงนะแค่ชื่อฟิตเนสอะก็ขัดใจแล้วทำไมชื่อเบสอะต้องมาก่อนชื่อเฟิร์สด้วย
เฮ้ย ก็ไหนตอนแรกบอกว่าชื่อเรามันเข้ากันได้ดีชื่อใครขึ้นก่อนก็เหมือนกันไง
เมื่อก่อนแหละใช่แต่ว่าตอนเนี้ยกูไม่ยอมแล้วเว้ย
ทำขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้าก็มึงทำก่อนปะ
มึงอะทำก่อนมาเคลี้ยงของกูทิ้งทำไม
เอ้า ก็เคยบอกไปแล้วว่าไม่ชอบกลิ่นอโรมาบอกไปตั้งหลายรอบแล้วว่ากลิ่นอโรมาในฟิตเนสมันไม่ได้มันง่วง
ไม่ชอบพูดกันดีๆก็ได้ดิ
เป็นไง ภารกิจแรกกับงู
งูเหรอ ก็ยังไม่ตายนะ แต่ก็ล่อแร่เลยอะ ก็ ไม่ทำตามกฎบริษัท ไม่มีไหวพริบ ไม่มีสัมมาคารวะ แล้วก็ไม่เกินความคาดหมายกูเท่าไหร่
พวกแกวันก่อนนะเพื่อนฉันมาเล่าให้ฟังมันบอกว่ามันไม่ผ่านประเมินเจ้านายมันไล่ออกเลยแกเจ้านายมันชั่วร้ายมาก
โหดร้ายโหดร้าย
ใช่โอ้โหนั่นน่ะสิลาออกเลยโดนออก ไปแล้ว
หนูโดนได้อยู่แน่เลย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่เขียนจดหมายและคอมเมนต์ดีๆให้หนูเลยนะ
ใช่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 เจนัทแกเขียนเลิศอยู่นะเอาไปยื่นที่ไหนอะใครๆก็รับถือแน่นอน
ใช่ใช่
ถือว่าหนูผ่านจากพี่บอสไปได้นะชีวิตหนูก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
นั่นแหละนั่นแหละดีแล้วดี
ขอบคุณนะคะพี่พี่หนูจะไม่ลืมเพื่อนร่วมงานที่น่ารักอย่างนี้เลย
เป็นบ้าเหรอ ใครเป็นเพื่อนแก พวกเราอะ เป็นครอบครัวของแกนะ ฉันเนี่ยก็เป็นเหมือนพ่อแกแหละ แม่ ลูกสาวแม่ เฮ้ย มันโดนไล่ออกไม่ได้นะ อย่า อย่าไป
เธออะ มานี่ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่เกินความคาดหมายกูไปมากเลย กูว่า กูจะลองให้โอกาสงูมันดูอ่ะ
นี่ พี่ยอมรับหนูเป็น partner แล้วเหรอ
ภารกิจสำเร็จก็จริง แต่ถ้าคราวหน้าเธอทำนอกเหนือจากคำสั่งอีก ฉันจะให้คุณชาญไล่เธอออก
ไม่ทำแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะพี่บอส
เพราะงูมันก็มี skill บางอย่าง ที่กูเองก็ทำไม่ได้ มันมีดวงทำลายความรักเหมือนกู
คนเราจะรักกันอ่ะมันต้องเป็นความสบายใจของกันและกันไม่ใช่หรอคะ
ต่อจากนี้ไม่ต้องแล้วนะ เป็นตัวเองได้เต็มที่เลย
เต็งเปิดแล้วอ่ะงั้นเขาเปิดบ้างนะ จริงๆกลิ่นทุเรียนก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่เต็งช่วยลดกลิ่นอโรมาลงหน่อยได้ไหม
เขาได้กลิ่นแล้วเขาง่วง
ที่ต้องใช้กลิ่นอโรมาก็เพราะกลิ่นเหงื่อพวกเต็งมันเหม็นไง
กินเหงื่อพวกฉันมันทำไมอ่ะก็ดีกว่ากลิ่นทุเรียนที่แกกินป่ะ
กูก็ไม่ทนมึงเลย อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ เลิก
เออ เลิกก็เลิก
เฮ้ย มึงอินกับงูเหรอวะ
อินอะไรวะใครอิน ไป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 แดกเหล้าเหอะ
ขอบคุณนะคะพี่บอสที่ให้หนูมาอยู่ที่นี่ หนูจะไม่ลืมพระคุณพี่บอสเลย
ใครให้เธอมาอยู่ ฉันให้เธอมาทำงาน
งั้นถ้าหนูปิดงานนี้ได้ พี่หนูเช่าต่อในราคาพิเศษนะ
รอด้วยค่ะ
อุ้ยมือไม่ว่างเลย ช่วยหน่อยได้ไหมคะ
น้องครับ น้อง
ขอปรับค่าทำลิฟต์เลอห้าร้อยนะครับ
เธอโดนเขาหมายหัวแล้ว หลังจากนี้เธอจะเข้าใกล้มอคค่าไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องคอยปลุกใครในตอนเช้า มีเวลาให้ตัวเองไม่ต้องไปสนใคร ไม่ต้องรอไม่ต้องง้อไม่ต้องคิดมากมายรักตัวเองไม่เคยจะเจ็บเลยสักวัน
คุณผู้หญิงครับไม่ต้องมีหรอกแฟน ช่วงโปรโมชั่น Wanna be your man คุยกันแรกๆมันก็บอกติดแฟนแต่เผลอแป๊บเดียวมันก็ติดเกมแทนส่วนคุณผู้ชายครับผู้หญิงน่ะเอาใจยากแต่ผมไม่เป็นไรแต่ข้างในเดือดมากเป็นอะไรต้องเดาทายผิดก็คอขาดเรื่องนี้คือปัญหาระดับชาติ
แบบนี้ก็ดีไม่ต้องมี หรอกความรักไม่ต้องทะเลาะกับใครให้วุ่นวายใช้ชีวิตแบบ so fly ไม่ต้องคอยเอาใจใส่ ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย